สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ
ครับ อยู่แล้ว
พบกับช่องหำน้อย Channel ครับวันประธานครับเรื่องวันนี้พาพี่พาน้องครับ เนี่ยครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
นี่ครับพี่น้องครับซอยจุครับ นี่เฮ้ย
แมงแมงวันครับ
กับน้ำลำไย
ฮะยัง
อืมเอาใส่ดิ
นี่ครับพี่น้องครับ
เอาลงแหน่
นี่พาพี่พาน้องครับ มากินซอยจุครับเนี่ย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 กับทีมงานไอ้หำการเพ้น
โอ้ยคือซองคักแท้
ไอ้หำการดนตรี
ซองก็อยู่ซองบนเว้ยเนาะโอ้
เนี่ยนะโอ้สุดเบียร์ไปเดี๋ยวอุ้ย
บ่ได้ก็จำไปโหลด
น้ำลำไยน้ำลำไย
น้ำใหญ่
แต่มันกินบ่ได้ก็จะเกลียลงทิมแล้วล่ะ
วัฒนาหมงตู้มว่า
อื้อหือตอนช่วงนี้บ่มี
บ่ต้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยสิบ่อิ่มเว้าอีหลีนั่นแหละ
อิ่ม
กินบ่เบิดหรอกครับ
นี่ครับน้องครับเอ้ยกรอบกลับกรอบกลับไปเลยวะ
กินได้เป็นสาวคน
นี่ครับผ่ากิโลฟันตับครับ เห็นเห็นบาเท้าเห็นแต่ว่า เนี่ย
อันนี้มันเบาเท้า
ตัวนี้บาทำหน่อยครับ
เบาทำหน่อย
บาทาบาได้มากครับ บาทาไปสอนโรงเรียนอยู่ โอ้ขี่เพียกยังยังขี่ด้วย
อันนั้นมันจะของแท้
โอ้ไม่ขี่คุณ
เอาอย่างตัวบ่ได้
เพื่อนยังคือเพื่อนยังยังไปเสียนอยู่
สลองทางไหมบอกเขาหน่อยไหม
ฮะสองทางไม่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไม่เนาะโอ้สองทางไม่ว่าสันวะ
เออสลองทางไหม
ในกลุ่ม
ได้ด้วยความบ่เต็มใจ
สลองทางไหมครับในกลุ่มนี่
เออให้เขาให้เขาไป
เลยหนีมากินอยู่ไปไกลๆมากินอยู่ในป่าเลยครับนี่
นี่อันนี้อันนี้ครับน้องครับ
ทางเสียเราไม่ทำทางดีเราลื้อทำไม
ทำให้มันเสีย
อือหือ
รื้อแล้วทำไมไม่ทำให้เต็มเฮ็ดหาสิแตกหยังบ่ต้องตัดเด้อ
อืมเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดได้กัน
อืมเดี๋ยวลุงเอ้ย
อื้อหือ
แต่มันก็เป็นอยู่ศรีสะเกษนั่นแหละสุรินทร์จักเป็นจักหม่องบ่ว่าท่านเห็นอยู่
โอ้
พี่นายานเขาสะพานข้ามทางรถไฟยานเขาสิเอาลงลงไต่ตารางอยู่หลอดทั้งไต่เอา
ดุดดุดทางรถไฟ
เจ้าหูปะ
เออเออเจ้าหัวหลอดหลอดทั้งไต่
บ่เห็นเลยสุรินทร์
โอ้ยานอยู่เด้อ
หึ
บ่เห็นสุรินทร์ทางเต็มตลอดเลยเต็มทุกหม่องเลย
อืมบ่เต็มดอกนะฮะว่าหักแต่ว่ามันก็บ่มีแบบนี้พิสดารเด้
อืมแต่ที่ไปดูไป ไปทุกเต็มอยู่แมน
แต่ที่เขียนพิสดารแห้งทางดีเราลื้อทำไมนี่นะพิสดารแห้ง
รื้อแล้วรื้อแล้วก็รื้อก็บ่ได้ว่าดอกรื้อแล้วก็เฮ็ดให้เขาบ่เต็มแหม
นี่ครับ ตับครับตับตับตับโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ
ดื้อก็ต้องว่าเพราะว่าเอาเงินไปเฮ็ดหม่องอื่นดีกว่า ว่าคือเก่าแหละมันเสียผลประโยชน์หมู่พี่น้องบ้านเฮาแหมเงินพี่น้องเฮาทั้งนั้นนั่นน่ะ
ก็ก็
อันนี้มันเหลือหลายคือว่าไปเห็นลาดตากเขาให้เขา
น้ำมันมันก็มาเสียน้ำพวกนี้แหละนี่ บัตรค่ารถเกี่ยวค่าน้ำมันรถเกี่ยวค่าน้ำมันรถใส่ไปบางอย่างแพงพวกนี้เอามาใส่หมดนี่เออเอาหน่วยให้ผลประโยชน์ให้หมู่มันนั่นแหละ
เนี่ย เนี่ยครับ สุดยอดครับ
มีน้ำสามใส่เรือเอามาขายต่อย
เออ มันขายหมูเฮามันก็แม่นแล้วเดี๋ยว 24 25 บาทแล้วขายหมูมันนั่น25บาท
อือหือ
น่ะเจ้าบอกว่าแม่งอันนี้หรือเอาแม่งขาวๆ
อือหือ นี่ครับ ของเสียครับต้องใช้น้ำปลาร้าครับ เนี่ย
สาวมาแต่ไส
เฮ้ย
มาเอาเตือนนี่มา
ซื้อของก็ยาก
น้ำปลาร้าปลาหันครับนี่ครับปลาหันนี่ครับใส่
ไปโย
ปลาหำครับปลาหำ
ใส่กินกับใส่จุสุดยอดครับพี่น้องครับนัวเป็นนัวแสบเป็นแสบครับ
ใส่กับหยังกะแซ่บเด่น
ใส่กันยังกระแสบครับ
ใส่ปากจังแสบเนี่ย
ใส่ปลาแห้งแสบ <laughs> ฮ่าฮ่า
นี่ครับอุ้ยตับครับ
เทใส่เหล่าขาวนี่อุ้ยแสบตัวเลยครับ
กินบ่ได้เลย
นี่ครับ
เนี่ยอุ๊ยฝากเดือดก็ใส่หน่อยนะนี่ครับน้องครับ
มันสิเหมือนเนาะ
ไม่บ่
อืม
ซื้อไม่เลยตัว
เซาขายแล้ว
เขาหายแล้วบ่ปิดปิดเคียงแล้วบ่
นั่นหลังคาเขาเห็นแล้วอยู่หรอกเนาะมื้อเดียวเนาะเอ็มมื้อนี้เนาะเจ้าน้อยก็สิเล็กเนาะ
เขาคือที่อยู่
ไอ้ตัวเจียตัวนั้นก็ไม่แล้วเลยฮะอีกไม่นานมันก็ได้อวยแล้ว เพราะว่า หัวเอาไว้ขั้นตอนสุดท้าย
นี่ครับอู้ยฝากคิวครับ
เอา
เฮ้ยพักกันประเดี๋ยวคืออย่าง
โอ้แซ่บ
มัน
อืม
ห่อนจนมือซื้อก็เลยเอออาศัยว่าเออพักหินเจียที่เขาพอดี
นี่ครับ
มันจับบ่อยู่ มันห่อนหันมันหนาในกลุ่มกัน
เนี่ย
ใช่ครับใช่
กินเขาวแล้วมันจะไปนำต่อ
แต่ว่าเนื้อแต่ตัวนี้มันคือคือคือ
มันเหลือบ่หลายอันเพิ่งๆ
เนื้อหมู
อืม
มันก็ปีนรถค่อยๆอันนี้
มันเหมือนบ่ล่ะ
เอาเฮ้ยรอให้กูใหญ่มองกิน
ผมไปซื้อเนื้องัวครับ เอาเนื้อหมูให้ผมครับ
มันเลยเศร้าเห็นไง
คือพวกพี่บ่า
เอ้ยมันบ่คือเนื้อ
จังไรคือเป็ดจังสีครับ
เนื้อหมู
เจ้ามาตัวข่อยจังไหนครับ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่
อืม
แต่ว่าไปซื้อเนื้องัวเอาเนื้อหมูมาให้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อหมู
ซื้อร้านใดล่ะ ไปเผาร้านนี่
ดีดี
ไปไปไปโยนถิ้มหน้าร้านมันเลย
อหย่างวะมันพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนื้อหมูนี่
มันพี่กาดตัวเขาวะเขาก็ว่ามันก็มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นหนึ่งหมูเดียว
เอาเลือดเอา มันเอาเลือดเลือดงัวมาโรยใส่ซื่อซื่อ
นี่ครับหลังคาอยู่ตลาดสดอุทุมพรครับพี่น้องครับ
เฮ็ดกันได้
อย่าไปสลอดแสลดซื้อเด้อครับ เด้ออิหยังวะ ว่าเอ้าก็ว่าเอ้ยเอะใจแล้วเห็นมันคือจั่ง
มันก็บ่แดงมันก็แปลกอยู่เด้เนาะ
หมูครับ
หมูหมูหลายเปอร์เซ็นต์
นี่นี่คันจั่งซี้นี่มันมีกลิ่นล่ะนี่
ถ้าเด็ด
แม่นเออมันสิกินสาบๆแล้วแหละ
มันจะหอมมาแล้วอืม
เออมันกินสาบมาแล้วแหละ
แต่นี่มันมันบ่ค่อยมีกลิ่นญ้อน มันเอาเลือดเลือดเลือดงัวใส่ซื่อซื่อ
ของแท้จะพากิโลนะครับ
แล้วแล้ว แล้วแล้วก็ให้มันเป็นอันนี้นะ
เพราะว่าเพราะว่าพากิโลนี่หมูมันบ่มีครับไม่จะงัวครับ
ผ้าขี้ริ้วปลอมเนาะ
นะของแท้พากิโล
แล้วหูหลานมันอยู่
นั่นเลย
เคยเห็นไฟแดงวะไฟแดงหน่อยเลี้ยวซ้ายไปร้านที่สองหัวมือ
ก็นั่นล่ะ
ไปหอดไปตาม
อ๋อ
หม้องแรกหม้องแรกเลย
เขาว่าจังได
อืม
ซื้อเนื้อไปก้อยว่าซั่น
ถึงเนื้อเนื้อ
บัดนี้เฮาเฮา
เนื้องัวคือบอกว่าเนื้องัวบ่ระบุ
ก็ว่าเนื้องัวนั่นแหละแต่ว่าเฮาสั่งแล้ว
เขาก็เอาเนื้อหมูให้
มันบอกเฮาว่าจังไดถาก่อนกำลังจัดของไปกินกาแฟถาก่อนมันก็ห่อใส่ถุงไว้ถาแล้ว
ควายหอนแม่น
ตัวกูบอกว่าซั่น
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า
จัดการมัน
เพราะก็เพราะเพราะจังจังเอะใจว่ามันคือว่าให้ไปกินกาแฟถ่าก่อนเท่านั้น
ไปใหม่
อืม
มันก็แม่นแหล้วมันเอาเนื้อหมูให้มันเอา
จำหัวหลานจำหัวนามันเลย
เดี๋ยวมื้อคืนไปพาแฉครับพี่น้องครับ
แล้วมืออื่นถอไปมือแรงนี่เป็นหยังเดียว
มาแรงบ่ขายขายมื้อเช้า
มื้อแลงบ่มี
มันกันนั่นละ
ไปยามเช้า
มันบ่ทันแจ้ง
ร้านตลาดสดอยู่อุทุมพรพิสัยครับสี่แยกไฟแดง
คันแม่น บ่แม่นคันแม่นตาเราไปปึ๊บมันสิรู้เลย ว่าตาเราเป็นไผตาเราบุกตลาดซุมื้อแต่ก่อน
มันดื่มมาแล้วแล้วดื่มมัน
เป็นไผบ่เป็นไผมันก็บ่สมควรดอกเว้ยเนาะไล่เฮาไปแล้วก็ห่อใส่ถุงไว้นับคนนะนะ
ลืมบ่ได้ดอก
ว่าเขาบ่ฮู้ว่าเนื้อหมูเนื้องัว
ก็บ่ได้เบิ่งน้อแม่นบ่ก็บ่ได้เบิ่งก็จ่ายก็มาเลย
บ่ได้เบิ่งเขาเนาะก็ว่าอยู่ในถุงไปสิไปเบิ่ง
อืม
เนื้อหมูบ่สิโอ้เนื้อเนื้องัวมาสิมันจะเป็นยังไงดิ
บ่เป็นดอกมันต้องอันนี้แหละ
เออเนื้อมันต้องดำแดงคืง
บ่เราถึงว่าแต่แกออกมันก็ไม่กินแล้ว
แม่น
กินสาบมันน่ะ
ไปเลยเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าไปเลยบ่ต้องเมือถ้าเรามื้อแลงแล้วไปเลยนำมันเลย
กินไปที่เดียวของแท้ตอนนั้นมันเนื้อเนื้อหมู
แต่ก็กินหลายเพิ่นเว้ยเนาะ
จะบาทอะ
ขายเสีย260
โลหนึง
โลพอดี
หวานปากมันเลยแนวนี้
เอาไปเอาไปผัดกะเพรา
อืม
กล้วย
เออเอาไปกินจะได้
กล้วยหมู
ย่างเฮ็ดน้ำตกติ
ผัดหมู
เอออย่างที่น้ำตกก็ได้เออก็เอะใจตั้งแต่ว่าไปกินกาแฟทาก่อนไปเห็นว่ากำลังเปิดร้านใหม่โอ้ปากนี้
ไป ตอนจักก็ตีใด
ที่สี่เครื่อง
แต่ตีสี่มันมีแล้วเดะ
อืม
ตีสี่นั่นทางในนั่นเขาอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะไอ้เที่ย
พันเขาก็จักบาท
ขันย่างเข้าไป เขาว่าถามเขาก็ว่าอยู่นี่ก็มีเขาว่า
มีแต่ผ้าขี้ริ้วติ
อันเรื่องงัวไปก่อยว่าซั่นเถาะ
ซื้อเนื้องัวเด็ดเนื้อหมูร้านค้าตลาดสดอุทุมพรพิสัย
ตลาดเช้า
ร้านร้านได้บ่ฮู้ครับ
น่าอยู่แถวไฟแดงแรกนั่นล่ะเขาว่า
ร้านแถวไฟแดงแรกกันละ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่ได้ขายหรอกครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิไปจัดการเผาร้านถิ้มเลยโคตรแม่มันนี่
แหม่มันนี่
การวางแผนไปกินกาแฟหนังสาวกันไป
นี่ครับ
เราก็บ่ได้ไปนำนะ
เนื้อหมูครับ
หมูหลานเปอร์เซ็นต์ครับ
ซื้อ
เมื่อมุงดีหนึ่งหัวได้นี่
ซื้อเนื้อซื้อเนื้อซื้อซื้อชิ้นงัวได้เนื้อหมูครับโอ้ยตลาดสดอุทุมพร
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็ลงเลยเดี๋ยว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 เราสิอัน
โอ้ฟานดอกฟานเลยว่ะ
ระระบุพิกัดแล้ว
เดี๋ยวเราสิ
พิกัดสี่แยกไฟแดงว่าซั่นว่า
แซ่แซ่ แซ่แซ่เข้าไปอั่นมันมีบ่เพจวุ้นพรนี่บ่มีลงศรีสะเกษเลย
จัดเลย จัดเลยเอาให้มันหงายหลังไปเลย
พี่น้องว่าเป็นเนื้อหมูหรือเนื้องัวครับเนื้องัวเอ้ยมันเนื้อหมูคักๆครับนี่
ปาดก็หูแล้วครับ
ของเส้นมันก็หูแล้ว
มันต้องมีเดี๋ยวมีเส้นมันหัวแล้ว กินมันต้องหอมห้วยห้วยตัวเนื้องัว
มันจะสาบ
อืม
หยังนี่เปิดถุงมาบ่มีกินหยังพ่อหยาง
ตับไปตับหมูตับหมูบ่นี่
ตำหมูมาว่า
เอ้ยมาดังไฟย่างเดี๋ยวน้ำตกแล้วเรากินเที่ยงกินบ่าย
อืม
เสียอารมณ์เนาะ
ของบ่คือเนาะ
บ่น่าเฮ็ดกันหรอกครับพี่น้อง
อืมสมควรหรอก
มึงเป็นพ่อค้าก็จะหลอกลวงผู้บริโภคแหละครับ คือบักพริกครับบักพริกบ่เผ็ดนี่เอามาขายเลยครับ จะมาขายขายหาตะแตกหยังครับบักพริกมันบ่เผ็ดนะ
อืม
ห้วยบักพริกมันบ่เผ็ดมันก็บักพริกอยู่
อืม
ขายเป็นบักทัวไปเท่าเนาะ
เออ
บักทัวสันมาสั่น
เออ
พริกกับพริกปลอมไหม
อืม
โอ้ยพอ
มาสร้างพักกันเฮ็ดเถอะเนาะ
เอาครับคลิปนี้ก็สำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
เจอเจอลาดย่างคึกฤทธิ์แล้วยังมาเจอเนื้อหมูเนื้องัวคึกฤทธิ์อีก
พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะเร็วแท้บอกเพิ่นว่าเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าอีกว่าซั่น
นี่บุกหลานนี่บ่
เออคลิปคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อน
อ่า
ครับเรื่อง
อ่าสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับ